กลับมาพบกันช่วง 2 ของคนเป็นข่าวนะครับ ยังคงอยู่กับผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบนท่าพระนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญของผม นาวากาศเอกสมยุทธจุลเศรษฐ์ครับประธานฝ่ายเทคนิคของสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับ ช่วง 2 นี้เราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของมวยซีเกมนะครับซีเกมที่จะถึงนี้นะฮะที่ประเทศพม่านะถึงตอนนี้ผมต้องถามเรื่องของการเตรียมทีมก่อนเป็นยังไงบ้าง
ครับ เตรียมทีมนะครับ คือต้องเรียนว่า พม่าเนี่ยเขากำหนด นักมวยให้เราแค่ผู้ชาย6รุ่น หญิง4รุ่น
ครับผม
แต่ตัวของเจ้าภาพเองเนี่ย
ฮะ
ผู้ชาย8ผู้หญิง6เพราะฉะนั้นเขา
14 รุ่น
14รุ่นเนี่ยเขาคาดว่าเขาจะได้เหรียญทองอีก4รุ่นที่ไม่แต่ละชาติที่ส่งเนี่ย ส่งไม่ถึงหมดเพราะว่าให้ส่งแค่10เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะมีโอกาสได้เหรียญทองมากกว่าเราแล้ว4รุ่น
อ่าฮะ อือหือ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นความผิดของประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆนะเหมือนกับเจ้าภาพเนี่ยมองเลยว่าน่าจะได้เปรียบหรือจะเป็นเจ้าเหรียญทอง
ฮะ อืม
นั้นแต่นี้ เราจะทำยังไงให้ มวยที่เราส่งไปทั้ง10รุ่นเนี่ยได้เหรียญมากที่สุดนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งทางสมาคมก็มองว่าน่าจะมีชายอย่างน้อย4รุ่นที่จะได้
ครับ
ผู้หญิงสัก2รุ่นก็คือประมาณ6รุ่นนะครับแต่ในฐานะผมนี่ฝ่ายเทคนิค
อืม
ผมมองว่า คือ6รุ่นเนี่ยผมมองว่าไม่เหนือไม่เหลือบ่ากว่าแรงเรา
อือหือ
แต่ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะได้มากกว่านั้นด้วย
อ่า
ก็อยู่ที่ว่าเราจะเจอกับใครนะฮะแล้วก็ ระบบที่เราเตรียมมาเนี่ยเราพร้อมที่จะไปสู้ผมดูแล้วเพราะตอนที่ไปต่อยที่คาซักเนี่ย
อือหือ
ในเอเชียพวกแถวย่านนี้ไม่มีเลยฮะฟิลิปปินส์วิ่งติดตกรอบหมด เพราะฉะนั้นของเราเข้าไปถึงรอบลึกๆเกือบหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะมีประสบการณ์แล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควร
อ่าฮะ แสดงว่างวดนี้6บวกแน่นอนจะบวก2บวก3นะก็แล้วแต่
ครับแบบที่ผมได้เรียนว่าน่าจะเซอร์ไพรส์ด้วยนะดีไม่ดีอาจจะเก็บได้หมดถ้าเกิดทำได้นะตอนนี้ก็อยู่ที่ความแข็งแกร่งของ แต่ละชาติด้วยที่เตรียมมานะครับ
เตรียมทีมจริงๆของทีมกำปั้นไทย3 เดือนขึ้นถึงไหม
ครับครับตอนนี้เลยฮะการเตรียมทีมจริงๆเนี่ย
ฮะ
มวยชายเนี่ยโอเค เตรียมได้ประมาณนั้น
ครับ
แต่มวยหญิงเนี่ย การเคลื่อนไหวเขาน้อยมาก
อือหือ
นะฮะเพราะว่าไม่มีแมตช์ที่ให้เขาได้เคลื่อนไหวเลยน้อย
ฮะ
ตอนนี้ก็แทบจะอืดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่14นะครับที่ผมวางแผนไว้วันที่14นี้แล้วก็วันที่29เดือนนี้
ครับ
จะต้องหา ให้เขาเคลื่อนไหวทั้งชายทั้งหญิงนะครับก็อยากจะให้ระดับรองแชมป์โลกหรือเอามวยอาจจะเชิญหลักหายก็ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาหลักหายให้มาต่อยผู้หญิงให้มันดูแต่ว่าเอาน้ำหนักให้ เยอะไว้นะฮะมันจะได้ไม่บอบช้ำนะครับนะแต่มวยหญิงเนี่ยต้องเรียนว่า
อืม
ซีเกมก็ยังใส่ head guard นะครับ
มวยหญิงโอเคซีเกมใส่ head guard แต่ว่าผู้ชายไม่ใส่
ครับ ไม่ใส่ครับเพราะเป็นไปตามกฎไอบ้าเขา
อือหือ อืม
นะผู้หญิงเรายังต้อง safe อยู่ แต่ผมว่าความแข็งแกร่งหรือว่าการเตรียมทีมของทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยผมคิดว่าไม่แพ้ชาติใดครับเตรียมทีมมาพอสมควร และยิ่งได้เคลื่อนไหววันที่ 14 วันที่ 29 เนี่ย ก็เนี่ยอยากเชิญชวนให้นักข่าวหรือผู้สื่อข่าวลองไปดู
ฮะ
และติดตามเลยที่โบนันซ่าเนี่ยครับไปมีจะให้ทุกรุ่นที่จะขึ้นต่อยทั้งผู้ชาย 6 หญิง 4 เนี่ยได้เคลื่อนไหวแน่นอนนะครับ
เห็นบอกว่าที่ช่วงนี้นะฮะเรื่องของมวยสากลสมัครเล่นของเราเนี่ยได้มีการเชิญบรรดานักมวยที่นักมวยโลกว่างั้นเถอะ
ครับ
นะฮะนักมวยอาชีพ
ครับ
มาร่วมกันลงนวม
ครับ
ตอนนี้นึกยังไงถึงทำแบบนั้นนะฮะ
คือที่เราทำอย่างนั้นเพราะมวยโลก หรือเป็นรองแชมป์หรืออดีตรองแชมป์มวยโลก
อ่า
พวกนี้ต่อย 12 ยก
อึดอยู่แล้วล่ะ
มันอึดอยู่แล้วนะครับ
อือ
แล้วเขาต่อยไม่ต้องกลัวเดินลุยอย่างเดียว แค่ต่อย 3 ยกเนี่ยไม่คารนาเขาเพราะข่าวก่อนที่จะไปที่คาซัคสถานเนี่ยผมเอามาลองดูแล้ว
ฮะ มีใครบ้างตอนที่มาลอง
ก็มีโอเล่ดงนี่ของค่ายมันเขาฝึกซ้อมอยู่ของเสี่ยเนาเขาซ้อมอยู่ที่กกทที่มวกเหล็ก
อ่าฮะ อือหือ มวกเหล็กฮะใช่
เราเชิญมาโดยที่มีหนึ่งฉัตรชัยสายตระกุล
อือหือ
นำทีมมานะครับ
ครับ
มีเยอะนะฮะโอ้โหหลายคนที่มา เพราะว่าพอมาเคลื่อนไหวแล้วผมดูดีแฮะ นักมวยเราได้ต่อยสู้กับมวยอาชีพแล้ว เด็กชอบ เด็กบอกโอ้มัน
อ่า โอ้ยมันนี่
ได้ต่อยเขาต่อยจริงจังไม่ใช่มันต่อยกันระหว่างคู่ซ้อมเอง
เออ อ่าฮะ
มันรู้ทางกันเหมือนเราต่อยกับคนเดิมๆเนี่ยต่อยกับคู่ซ้อมเดิมๆมันรู้ทางกันก็มันก็ไม่เหมือนกับรู้กันใช่ไหม
อือหือ
แต่พอเจอคู่ใหม่ๆอัดกันสนุกสนานเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อืม ใช่นะครับผมสิ่งที่น่าห่วงในซีเกมที่ถึงนี้พี่สมยศห่วงอะไร
ผมห่วงกรรมการ
อ่ะ
เพราะว่ามันด้วยสายตาไงครับที่ผมบอกที่เรียนถ้าอย่างกดเนี่ยมันยังเห็นเลยว่าเรา ค้านสายตาเนี่ยคือถ้าไม่เข้าเป้าคุณกดเนี่ยคนก็ ฮือฮาแล้ว
อือหือใช่
แต่เนี่ยมันอยู่ในดุลพินิจของกรรมการ เมื่อหมดยกเราไม่มีสิทธิ์รู้ว่าของเราชนะหรือแพ้เนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ข้อเสียเนี่ยที่ผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวกรรมการแต่อย่างอื่นเนี่ยผมไม่กลัวคู่ต่อสู้ในระดับซีเกมผมไม่กลัว
ฟิลิปปินส์ไม่กลัวอินโดไม่กลัวเลยพวกนี้สบาย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวครับครับโอ้ไม่น่าห่วงห่วงกรรมการ ห่วงกรรมการเพราะว่าหนึ่งกรรมการแล้วยังเจ้าภาพอีกนะฮะ ใช่ไหมกรรมการเนี่ยอย่าลืมว่าเจ้าภาพเนี่ยเขาหวังแม้กระทั่งเหรียญทองอีก4รุ่นที่ยังไม่ที่คนอื่นชาติอื่นๆไม่ได้ส่ง
ครับ
ถูกไหมครับ แต่ นอกจากเจ้าภาพแล้วยังมีกรรมการเนี่ยซึ่งอาจจะรู้จักหรือเกรงใจเจ้าภาพให้คะแนนเขาอีกเนี่ยนะครับสำคัญ
อือหือ เนี่ยตรงนี้มันก็น่าห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเท่าที่ทราบมาเนี่ยพม่าเนี่ยจะใช้กรรมการของเขาเนี่ยทำหน้าที่ซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ชาติอื่นๆนี่อาจจะมีไม่กี่คน
ถูกต้องเนี่ยสำคัญเลยตรงนี้ที่น่ากลัวมากนะฮะ
โอ้โห นะฮะเจอเข้าไปแบบนี้มันก็น่าคิดแหละ
ครับ
นะฮะ นะถึงตอนนี้นะฮะทีมกำปั้นไทยเท่าที่ไปดูเช็คความฟิตมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะ เต็มร้อยหรือยัง
ถ้าถามผมนะฮะ 98%
อือ
นะ 98% ครับยืนยันว่าผู้ชายใน 98% ผู้หญิงผมให้ถึง 95% นะครับอีกที่เหลือเปอร์เซ็นต์จะให้เต็มก็คือหลังจากวันที่14และวันที่29เนี่ยเราจะบอกได้ว่าเต็มไม่เต็ม
ฮะ
เพราะว่าให้เขาลงรวมอีกสักครั้งสองครั้ง
ตอนนี้ตัดตัวหมดแล้ว
ตัดตัวหมดแล้วครับ
ส่งรายชื่อไปหมดเรียบร้อยนะฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ส่งเรียบร้อยแล้วครับนะครับเพราะว่าก่อนที่จะส่งรายชื่อเนี่ยเรามองคู่ต่อสู้แล้วว่ารุ่นนี้ที่เราส่งไปมีโอกาสที่จะได้เหรียญทอง นะครับนะอย่างผู้หญิงเนี่ยเราส่งไปเดี๋ยวเราก็กะว่า เราน่าจะได้เหรียญทั้งหมดในความคิดผมนะฮะแต่มันก็อาจจะมีบ้างฮะหญิง4นะครับผู้ชาย6
อืม หญิงสี่ อ่าฮะซึ่งผู้ชายนี่ส่วนใหญ่นี่ก็คือชุด World Championship ที่คาซัคทั้งนั้นเลย
ครับครับก็มีรุ่นใหญ่ฮะมีอนวัฒน์ทองกระโทกซึ่งรุ่น 81 เนี่ยผมมองว่าถ้าระดับซีเกมเขาน่าจะชนะผมถึงได้ให้ส่งไป นะครับแต่ถ้าไปที่คาซัคสถานเนี่ยที่อามาตี้เนี่ยไม่น่าจะสู้มวยระดับทีมยุโรปหรือแถวนั้นได้ก็เลยไม่ส่งเข้าไป
อืม อืมครับผมเขาบอกว่าซีเกมที่จะถึงนี้นะท่านผู้ชมครับบอกว่ามวยทีมไทยเนี่ยน่าจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องที่จะก้าวไปสู่ในเรื่องของเอเชียนเกม
ครับ
ที่เกาหลีเนี่ยมองอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ผมไม่มองอย่างนั้นครับผมมองว่า ทุกแมตช์ที่มีการแข่งขัน เราประมาทไม่ได้คู่ต่อสู้นะครับทุกคนก็ต้องเตรียมทีมมาเพื่อชาติของเขาเพื่อประเทศของเขานะฮะมีตราบใดที่มีธงชาติอยู่บนหน้าอกเนี่ยมันพร้อมที่จะต้องการชัยชนะทั้งนั้นเพราะฉะนั้น เราประมาทไม่ได้เป็นการอุ่นเครื่องหรือไม่ทุกชาติต้องเตรียมทีมมาให้พอดีอยู่แล้วนะต้องเตรียมทีมมาดีเลยแต่ถ้าเราเตรียมทีมดีกับเขาเราก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะอันนี้สำคัญกว่านะครับ
อือหือ อืมมวยของมวยในซีเกมเนี่ยเห็นบอกว่าจะชกเร็วกว่ากีฬาชนิดอื่นด้วย
ครับก็ <laughs> ผมก็ไม่ทราบเจ้าภาพเขาเห็นได้ข่าวมาว่าเจ้าภาพเนี่ยนะฮะทางสมาคมแจ้งว่าเจ้าภาพเนี่ย จะให้ชกในวันที่8เสร็จวันที่10 15 16นะประมาณนั้นนะแล้ว17 เราก็เดินทางกลับแล้วสำหรับมวยแต่ซีเกมเนี่ยเพิ่งเริ่มจริงๆแล้วเริ่มจริงๆเนี่ย 11ถึง 22เหมือนรู้สึกจะเหมือนฟุตบอลฟุตบอลก็เริ่มเร็วเหมือนกันฮะ
อ่าฮะ ใช่11 ธันวาคม ฮะ ใช่บอลเริ่มเร็ว
นะประมาณนั้นนะแล้วแปลกนะครับมันแปลกนะทำไมถึงไม่อยู่ในช่วงที่การแข่งขันซึ่งคนกำลังติดตามน่าสนใจนะครับ
อ่าฮะโอ้โหนี่แสดงว่าต่อยเสร็จชาวบ้านก่อนเขาเลยแล้วก็กลับเลย
เขาครับเรากลับเลยฮะ
ไม่ได้อยู่เที่ยวพม่าเลย
<laughs> ครับ
<laughs> เป็นอย่างนั้นไปนะครับผมพูดถึงเรื่องของอัดฉีดสักนิดหนึ่งนะฮะแน่นอนว่าแฟนกีฬาทางบ้านนะฮะเอาใจช่วยทีมกำปั้นไทยอยู่แล้วล่ะนะครับ
ครับ ครับครับ
เขาให้เหรียญละเท่าไหร่ทางสมาคม
ทางสมาคมเนี่ยยังได้รับเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วสมาคมได้เงินอัดฉีดเนี่ย ก็ต้องเบิกจากกกทครับ
ใช่
ครับกกทเนี่ยตั้งไว้ว่าเหรียญทองให้200,000
อือหือ
นะครับแล้วก็เหรียญเงินให้100,000เหรียญทองแดงให้50,000ครับ
อือหือ
เพราะสังเกตเอ๊ะทำไมมันน้อยกว่าที่คาซักด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
<laughs>
คาซักเหรียญทองล้านหนึ่งนะ
เอาใช่ฮะ
ฮะเหรียญเงิน500,000เหรียญทองแดงนี่ได้200,000 ครับแต่ว่าที่นี่ให้เพราะว่า
ครับ
ความยากง่ายของประเทศที่แข่งขันมันไม่เยอะ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ ผมว่า 200,000เนี่ยก็ เอาอาจจะได้หมดเลยนะผมว่า
อวยพรให้เป็นแบบนั้นอวยพรให้ได้หมด
10 เป็นอย่างนั้นนะฮะอย่างน้อยเราไม่ได้ก็พยายามทำให้ได้นะครับ
อือหือ
อย่างน้อยนักมวยทุกคนเข้ามาเขาก็หวังตรงนี้นะครับ
ห่วงว่าจะมีการโกงเกิดขึ้นไหม
คือเราพูดไม่ได้ถ้าถามด้วยใจเนี่ยผมบอกว่า เราทำให้เราให้เต็มที่เราทำให้ดีที่สุด
อ่าฮะ
ไอการโกงก็จะหมดไปไอการที่ให้ความไม่เป็นธรรมนะครับอย่างเช่นมวยเราต่อยเขานอกเลยมันจบละ
อ่าฮะ อ่า
หรือต่อยเขาขาดเลยแบบยอมไปเลยยกผ้าโยนผ้าเลยอย่างนี้โอเคเลยแต่ถ้าเรายังสูดีดูดีเนี่ยมันชูใครก็ได้ใช่ไหมมา
อ่าฮะ มันก็ยังเสียวอยู่นะถ้าอย่างนั้นนะต่อยคู่ขี้สูสีอาจจะชูตรงข้ามโอ้โหเราหงายท้องเลยหงายเงิบเลย
<laughs> คือกรรมการเนี่ยเราไปบังคับเขาไม่ได้เราเลือกไม่ได้เจ้าภาพก็ได้เปรียบตรงนี้ไงแต่ว่านักมวยเราทำให้ดีที่สุดคือชนะเลยชนะให้ใสสะอาด
ฮะ
นะดูอย่างแก้วในสายตาพี่น้องประชาชนก็ยังถือว่าเขาชนะ
ครับ
ถ้าไม่ชนะเขายังชนะใจประชาชนอยู่ขณะนี้นะ
ใช่ในแมตช์โอลิมปิกที่ผ่านมานะครับผม
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
สตาฟโค้ชชุดนี้นี่ยังมีโค้ชคิวบา
ครับ
โอบามาราก้อนนี่ยังอยู่ด้วยเหมือนกันแก้วก็ยังอยู่
ใช่ครับ ครับ ชัยชุมพล
ชัยชุมพลด้วย
ครับทั้งสามคนนี้ก็เป็นชุดเดิมๆนะครับแล้วก็แต่สไตล์เนี่ยผมไปดูแล้วเขาปรับเปลี่ยนฮะปรับเปลี่ยนเพราะว่าพอไปเจอที่คาซักมาที่อามาตี้มานี่เขาเปลี่ยนเลยฮะ
ฮะ
พอไปดูต่อยสักครั้งแรกๆปั๊บเขาเปลี่ยนทันทีเลยผมดูอยู่ผมดูตลอดเพราะเขาต้องให้ออกมาตลอดเน้นออกมาตลอดนะครับเดิมเราเคยอาจจะต้องป้องกันถอยบ้างป้องกันตัวหรือใช้ชั้นเชิงใช้ชั้นเชิงไม่ได้
อือหืออือหือ อืม
ถือว่าโค้ชเดิมๆก็ยังได้ผลอยู่ไม่นั้นถ้าไม่ได้ผลคงจะไม่ได้เหรียญทองแดงกลับมาฝากพี่น้องประชาชน
นี่นะครับนี่คือการปรับเปลี่ยนเรื่องของสไตล์การชกนะครับอาจจะเราดูว่าดุดันกว่าเดิม
ครับ
แบบนี้คนไทยชอบนะฮะเอามาถึงช่วงท้ายของรายการคนเป็นข่าวนะครับก็อยากจะให้ทางท่านนาวากาศเอกสมยศเนี่ยได้ฝากอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยที่ติดตามให้กำลังใจทีมกำปั้นไทยชุดนี้สักหน่อยครับ
ครับ ครับก็สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ การแข่งขันซีเกมก็เป็นระดับในเอเชียด้วยกัน ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนช่วยเป็นแรงใจให้กับนักชกไทยนะครับ จะคว้าเหรียญทองมาสู่พี่น้องประชาชนชาวไทยให้มากที่สุดนะครับอย่างน้อย ต้องไม่ต่ำกว่า6เหรียญทองที่ได้พูดไว้ครับ
ครับผมนะฮะก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับในการที่จะคว้าเหรียญทองในครั้งนี้6บวกจะบวก2บวก3บวก4แล้วแต่เลยนะอยู่ที่จังหวะฝีมือโอกาสเราของเราด้วยว่าจะทำได้ขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
รายการคนเป็นข่าวครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับและก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับท่านนาวากาศเอกสมยศจุลเสนนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะครับแล้วก็ต้องขอกราบลาแฟนรายการไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ